ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Bell China Dolls และ Moves by Bell China Dolls ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ วันนี้มีท่านะคะ แก้อาการไหล่งุ้มหรือหลังค่อมมาฝากนะคะ อันดับแรกให้ยืนตัวตรงเขม่าพุงแล้วก็วนหมุนไหล่แบบนี้นะคะ คนที่มีอาการไหล่งุ้มเนี่ยเกิดจากสาเหตุก็คือมีกล้ามเนื้อบริเวณหลังที่อ่อนแรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาออกกำลังหลังกันนะคะ หลังจากท่าที่เราวนไหล่แล้วนะคะ ท่าต่อไปคือกางแขนออกแบบนี้ค่ะหงายฝ่ามือไปด้านหลัง จากนั้นนะคะ อย่าลืมว่าต้องเขม่าพุงแล้วก็ยืนให้กล้ามเนื้อสะโพกทำงานด้วย แล้วตีมือตีแขนไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ออกแรงให้มันรู้สึกเมื่อยที่บริเวณท้องแขน แล้วก็บริเวณกล้ามเนื้อหลังตรง latissimus dorsi ของเรานะคะ ก็จะทำให้ ช่วงอกของเราเนี่ยมันยืดขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงหลังของเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ให้ทุกคนใช้ไม้คือหรือใช้ร่มก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาถือดึงบริเวณหลังนะคะ เหมือนเดิมเลยให้ยืนหลังตรง แต่ที่สำคัญบริเวณคอจะต้องไม่ยื่นไปด้านหน้านะคะ และเวลาดึงนะคะ ก็ให้ ออกแรงนะคะ ตรงกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็ยืดบริเวณอก แต่ไม่ต้องแอ่นหลังนะคะ ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ ทุกๆท่านะคะ แนะนำให้ทำ 15 ครั้ง แล้วก็ทำ3เซตต่อวันนะคะ คือ 15 ครั้งทำแล้วก็พักนิดหนึ่งนะคะ เวลายืนก็อย่าลืมนะคะ ต้องให้รู้สึกว่าเราออกแรงที่กล้ามเนื้อบริเวณที่เรากำลังทำงาน ท่าต่อไปเราก็เอามือจับ ไม้หรือร่มเนี่ยไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ยืดนะคะ หัวไหล่ ท่านี้จะยืดอกและยืดไหล่นะคะ เน้นในการที่เรา ออกแรงที่หลังด้วย แล้วก็ยืดบริเวณช่วงอกของเราด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้ออกของเราเนี่ยมันตึงนะคะ มันก็เลยทำให้หลังของเรามันค่อมลงมานะคะ ต่อไปเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันสำหรับการฝึกเดินให้หลังตรงให้บุคลิกภาพดีนั่นเองนะคะ ก็ให้นำไม้นะคะหรือร่มอะค่ะ มาจับไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ยืดแขนให้ตรงแล้วก็ เดินพยายามให้เป็นเส้นตรงนะคะ อย่าลืมเวลาเดินนะคะ เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าคนที่มีอาการหลังค่อมเนี่ยบางทีคอจะยื่นไปด้านหน้าโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นให้เราเหมือนเชิดคางขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาฝึก ท่านี้สามารถฝึกได้ตลอดทั้งวันเลยเพื่อให้การเดินของเรานั้นสวยงามนั่นเองนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ